และนี่คือการบันทึกความทรงจำของผู้หญิงที่เกิดในเมืองร้อน แล้วมีโอกาสได้ไปเล่นหิมะแบบฉ่ำใจแบบนี้ เราไปลุยหิมะพร้อมกันเลยนะคะ
ตอนนี้หิมะตกนะคะ เรามาถึงจุด top view ด้านบนของ หมู่บ้านมรดกโลก Shirakawago หนาวมาก ก็เป็นการได้เจอหิมะตกครั้งที่2ของเรา ในชีวิตนี้ เธอดูความหนาของหิมะ ดูดิ สวยมาก แต่ว่าวันนี้ฟ้าปิดนะคะ ว้าว นี่คือเส้นทางธรรมชาตินะคะ <laughs> ที่เราจะต้องลงไปข้างล่างนะคะ
ありがとう。その靴滑るんだ。
จากจุดชมวิวด้านบน เราก็ลงมาเดินเล่นในหมู่บ้าน หิมะตกลงมาเรื่อยๆ บรรยากาศสวยงามและโรแมนติกมากๆเลยค่ะ หนาวสุดๆไปเลย ตอนนี้หิมะก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เรากำลังจะเดินไปท้ายหมู่บ้านค่ะ ซึ่งหมู่บ้าน Shirakawago นี้นะคะ จุดถ่ายรูปสำคัญของเขาคนก็จะไปกันที่นี่เลย กับบ้านสามหลังท้ายหมู่บ้านนั่นเองค่ะ เราก็เหมือนเป็นผู้ประสบภัยไปเลยแหละตอนนี้ คือมันหนาวมากแล้วก็หิมะตกหนักมาก เสื้อเปียกหมดแล้วจ้า
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบทนหนาวได้ขนาดนี้นะ อันนี้ก็คือเสื้อเปียกหมดแล้ว ถือว่าเตรียมตัวมาไม่ดีนะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะมันก็ยังแบบพอจะอุ่นอยู่นะ แต่ว่าเสื้อด้านนอกจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคิดว่าจะต้องมาเจอหิมะขนาดนี้มันต้องเป็นแบบเสื้อกันน้ำเนาะ นี่ก็คือ <laughs> หมวกเปียกผมเปียกไปหมดแล้ว เฮ้ย กำลังจะไปถึงท้ายหมู่บ้านเพื่อไปดูบ้านสามหลังของหมู่บ้าน Shirakawago นะคะ แฮ่สุดยอดไปเลย
น่าจะเป็นอีกวันที่เราประทับใจไม่รู้ลืมเลย คือไม่เคยผจญกับหิมะตกหนักขนาดนี้ ในหมู่บ้านตอนนี้แทบจะไม่มีใครเดินมาจุดนี้เลยนะคะ มีแค่เรากับแฟนที่เดินมา
สุดยอดมาครั้งนี้ก็คือ
คือหลายคนก็จะหลบหิมะกันอยู่ตามที่ต่างๆแล้ว เพราะมันตกหนักมากจริงๆ
ฟินแล้วนะ มันถึง
แต่แล้วเราก็มาถึงจนได้จ้า
ครั้งหนึ่งที่เราอยากเจอหิมะมากๆในชีวิตแล้วมาเจอขนาดนี้นะคะ สุดๆ สู้ชีวิตกันมากเลยเนาะพวกเรา
แล้วเราก็มาถึงจนได้ค่ะ นี่เลยบ้านสามหลัง
ไปเจอบ้านสามหลังมาแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู และอันนี้คือกำลังจะเดินกลับไปตรงแถวรถบัสนะคะ สภาพตอนนี้ก็คือเปียกแบบนี้ เสื้อเปียกแบบ <laughs> เอาวะ คนที่แบบไม่ได้เกิดเมืองหนาว เจอแบบนี้ก็คือ บ้าคลั่งนะคะ สนุกสนาน ก็ถือว่า เราทำได้เป็นอีกหนึ่ง หมายที่เราแบบไปถึงนะ ดูดิ แก ก็ใครมาตามรอยมาเที่ยวที่นี่ก็ เอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วยนะ ตอนนี้เราว่ามันก็ เกินไปมากแล้วนะคะ <laughs> มันเหมือนเป็น พายุแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรีบเดินกลับไปที่บัสนะคะ เพื่อที่จะได้นั่งบัสกลับ ที่เมืองทาคายาม่านะ มันจะมีรอบประมาณ บ่ายโมงสิบห้า ดูตรงนี้ คือฟูนุ่ม ฟูฟูนุ่มๆ น่าทิ้งตัว แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่ไหวแล้ว เปียกสุดๆ คนนั้นคนนั้น enjoy กันมากนะวันนี้นะ ถ้ารถนะคะ หวังว่าจะมาทันรอบนี้นะ เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วเราก็ได้ขึ้นรถกลับไปที่เมืองทาคายาม่าค่ะ สำหรับรถบัสที่เรานั่งมาจากเมืองทาคายาม่าเพื่อมาเที่ยว shirakawago นะคะ ก็คือรถบัสของโนฮิบัสนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่เมืองทาคายาม่าค่ะ
ตอนนี้ก็กลับมาที่เมืองทาคายาม่าที่เราพักอยู่นะคะ แต่ดูดิ เมื่อเช้าก็คือออกไปอ่ะ ไม่ได้แบบเป็นเมืองขาวๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นี่คือ หิมะถล่มเมืองไปแล้ว ขาวไปหมด แบบนี้เลย แทแดน ก็พรุ่งนี้อ่ะเราจะเดินทางกลับเข้า เกียวโต ไม่รู้ว่าจะเจอหิมะถล่มไหม แต่ว่าดูจากอุณหภูมิที่เช็คมาคือ-7 ขอให้เรายังรอดและทนไหวกับความหนาวนี้ โอเค
ขอบคุณที่ติดตามดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ นี่ก็เป็นน้องหมาที่เราเจอที่ shirakawago ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลย บอกได้เลยว่าคลิปนี้เป็นอะไรที่เราอยากจะบันทึกความทรงจำเอาไว้ค่ะ ครั้งหนึ่งเราได้ไปเจอหิมะที่สวยแบบนี้กับเมืองมรดกโลกแบบนี้นะคะ ใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ shirakawago รับรองว่าไม่ว่าไปตอนมีหิมะหรือไม่มีหิมะก็เป็นเมืองที่น่ารักมากๆ แล้วก็ น่าจะไปเที่ยวกันสักครั้งในชีวิตนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝนจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ฝนไงผู้หญิงที่ตัวลายๆอ่ะ บ๊ายบาย